สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากสำหรับคนที่อยากลงทุนในหุ้นปันผลแบบปลอดภัย ไม่อยากติดดอยไม่อยากเลือกหุ้นพลาด วันนี้ผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ห้า ข้อเท่านั้นจำไปใช้ได้เลยครับ เทคนิคที่ หนึ่ง เลือกหุ้นที่งบการเงินแข็งแรง อย่างแรกเลย ก่อนจะซื้อหุ้น เราต้องดูงบการเงินของบริษัทก่อน เพราะถ้าบริษัทไม่ทำกำไร ปันผลที่เห็นอาจจะไม่ยั่งยืนครับ สิ่งที่ควรดูหลักๆ คือกำไรสุทธิกับหนี้สิน ถ้าบริษัทมีกำไรโตขึ้นทุกปี แปลว่าบริษัทแข็งแรง ดูตัวเลขหนี้สินต่อทุนหรือที่เรียกว่า ดี อี ratio ถ้าต่ำกว่า หนึ่ง เท่ายิ่งดี พูดง่ายๆก็คือ ถ้าบริษัทหาเงินเก่ง มีกำไรดี ไม่กู้หนี้เยอะ เราก็สบายใจได้มากขึ้นครับ เทคนิคที่ สอง ดูประวัติการจ่ายปันผล ต่อให้บริษัททำกำไรแต่ถ้าไม่เคยจ่ายปันผลเลย มันก็ไม่ตอบโจทย์เราใช่ไหมครับ ดังนั้นต้องดูย้อนหลังอย่างน้อย สามถึงห้า ปี ว่าหุ้นตัวนี้ จ่ายปันผล สม่ำเสมอหรือเปล่า โดยทั่วไปอัตราผลตอบแทนปันผลหรือ Dividend Yield ควรอยู่ที่ประมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ต้องระวังหุ้นที่ปันผลสูง ผิดปกติ เช่น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะบางครั้งมันเป็นสัญญาณว่าบริษัทอาจมีปัญหา เราควรเลือกหุ้นที่กำไรโตและปันผลจ่ายต่อเนื่องแบบนี้ถึงจะมั่นคงจริง ๆ ครับ เทคนิคที่ สาม ซื้อในจังหวะที่กราฟอยู่โซนล่าง หุ้นดีแค่ไหนถ้าซื้อแพงเกินไป ก็เจ็บได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นต้องดูกราฟประกอบด้วย ว่าราคาตอนนี้อยู่ตรงไหน หลักการง่ายๆ ดูจากยอดสูงสุด ถ้าเป็นหุ้นใหญ่ กราฟ ต้องลงอย่างต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถ้าเป็นหุ้นขนาดกลาง กราฟต้องลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถ้าเป็นหุ้นขนาดเล็กกราฟ ต้องลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป วัดจากจุดสูงสุด ต่อไปดูแนวรับที่สำคัญ ถ้าราคาอยู่ใกล้แนวรับหรือโซนล่างของกราฟเท่ากับจังหวะน่าเก็บ ถ้าหุ้นพุ่งขึ้นแรงๆแล้ว อย่าเพิ่งรีบไล่ซื้อเพราะมีโอกาสติดดอยสูง ควรดูกราฟดูใน Time Frame Week หรือ Month เท่านั้นเพราะ Time Frame ใหญ่ จะหาจุดซื้อหุ้นราคาถูกได้ง่าย กว่า Time Frame เล็ก จำไว้เลยครับ หุ้นดีบวกซื้อถูกเท่ากับกำไรยาวๆ แต่ถ้าหุ้นดีบวกซื้อแพงก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะคุ้มทุน เทคนิคที่ สี่ กระจายความเสี่ยง ข้อนี้สำคัญมากครับ อย่าทุ่มเงินทั้งหมดไปที่หุ้นตัวเดียว ต่อให้หุ้นพื้นฐานดีแค่ไหนมันก็มีความเสี่ยงอยู่เสมอ เราควรกระจายการลงทุนอย่างน้อย ห้าถึงแปด ตัวในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมเช่น พลังงาน ธนาคาร ค้าปลีก สื่อสาร อสังหาริมทรัพย์ วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยง ถ้าหุ้นตัวหนึ่งตกแรง แต่ตัวอื่นยังไปต่อได้ พอร์ตเราก็จะยังสมดุลครับ เทคนิคที่ ห้า ถือยาวจนกว่าจะบวก ข้อสุดท้ายสำคัญมากครับ หุ้นปันผลส่วนใหญ่ลงทุนระยะยาว การขายเร็วเพราะราคาตกชั่วคราว อาจทำให้เสียโอกาส เทคนิคง่ายๆ คือถือยาวจนกว่าหุ้นจะบวก ถ้าหุ้นพื้นฐานดี กราฟโซนล่าง และจ่ายปันผลต่อเนื่อง เวลาผ่านไป หุ้นปรับตัวขึ้นเอง ค่อยขายหรือเก็บต่อเพื่อรับปันผล จำไว้ครับ ลงทุนปันผลคือเล่นระยะยาว ถือยาวเท่ากับลดความเสี่ยงจากความผันผวนชั่วคราว และได้ปันผลไปพร้อมๆกัน สรุป ถ้าอยากซื้อหุ้นปันผลให้ปลอดภัย ลองจำ ห้า เทคนิคนี้ไว้ครับ หนึ่ง เลือกหุ้นที่งบดี กำไรโต หนี้ไม่เยอะ สอง ดูประวัติการจ่ายปันผลว่าจ่ายสม่ำเสมอหรือไม่ สาม ซื้อจังหวะกราฟโซนล่างไม่ไล่ราคา สี่ กระจายความเสี่ยง อย่าทุ่มหมดหน้าตัก ห้า ถือยาวจนกว่าจะบวก จำหลักการนี้ พื้นฐานดี ซื้อถูก ปันผลชัวร์ พอร์ตสมดุล ถือยาว ทำได้แบบนี้ รับรองลงทุนหุ้นปันผล สบายใจมากขึ้นครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนวางแผนลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดเทคนิคลงทุนดีๆครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ